เดี๋ยวช่างอ้อนดูนะครับว่าเขาหล่อมากเลยครับ
ดูหน้าตานะครับ
ครับเขาจะมาตัดผมแล้วผมก็ได้ผ้าคลุม ดองโก้มาโฆษณาให้ด้วยครับเขาให้ผมมาโดยอาจารย์ใหญ่ ครับท่านอาจารย์ใหญ่ท่านให้ผมมา เขาจะมาตัดผมทรงเปิดในรากไทร ครับนี่ดูวิธีตัดของช่างอ้อนเปิดในรากไทรนะครับ เขาจะเหน็บในอย่างนี้โดยใช้หวีแบ่งอย่างนี้ แบ่งผมให้เป็นส่วนส่วนที่เหน็บในก็คือส่วนนี้ ดูนะครับเนี่ย อย่างนี้ อย่างนี้ คือให้มันได้ฉากของมันว่า มุมหน้าผาก คิ้วปึ๊บตั้งกรอบอย่างนี้ตั้งกรอบอย่างนี้แล้วก็เริ่มตัดเลยครับ โดยใช้ฟันเบอร์ 1นะครับแล้วก็ตัดเลยครับ เขาเรียกเหน็บใน ด้านหลังไม่เอาออก ทั้งสองข้างอ่ะครับ ที่สาเหตุที่เราใช้เบอร์ 1นี่ก็เพราะว่าต้องการให้มันมีรอยดำเงา ครับเนี่ยให้มีรอยดำเงาอย่างนี้ คนมาตัดนี่ก็อายุประมาณ18หรือ16ครับ หรือ13
15 ปี
15 ปีใช่ไหม15 ปีนี้ก็เมียก็ไม่เคยมีแฟนก็ไม่เคยมีแต่ก็โสดอยู่เนาะ นี่แหละครับเขาเรียกทรงวัยรุ่นนะครับ ทรงวัยรุ่นจริงๆเลยเนี่ยเหน็บในเขาเรียกเหน็บในเบอร์ 1แล้วก็ทำมุมให้ได้อย่างนี้หมายความว่า ปึ๊ก ปึ๊กให้ได้เสร็จแล้วก็เหน็บใน ด้านหลังก็เป็นรากไทรทีนี้เรามาดูการกึด การแต่ง เขาบอกว่าเหน็บในเหลี่ยมโค้งเนี่ยเราก็จะดูอย่างนี้ให้ดูหน้าชัดๆผมใช้ผ้าคลุมดองโก้นะครับนี่อย่างดีใบมีดโกนของยี่ห้อดองโก้ในปัตเตอร์เลียนก็ ของตาบาร์เบอร์ก็ใช้ดีครับ เราก็จะวางอย่างนี้คือหาเหลี่ยมให้ได้ ว่า เนี่ย เราจะดูมุมหน้าผากมุมคิ้วเนี่ยกับมุมนี้ โดยใช้กรอบเป็นตัวตั้งฉากแล้วเราก็ทำ แล้วมันก็จะได้ รอยโค้งไงมันจะสวยมากเลยเห็นไหมครับ ชุบนะ แล้วก็เอาปัตเตอร์เลียนนี่เก็บอย่างนี้ ก็จะมีรอยโค้งที่สวย นี่ การแบ่งผมนี่ผมใช้เทคโนโลยีโดยการใช้กิ๊บครอบผมของผู้สูงอายุ ถ้าเราใช้กิ๊บเป็นตัวตัวมันแบ่งผมยาก เพราะเป็นผมผู้ชายมันไม่ใช่ซาลอน ถ้าเป็นซาลอนเราก็ใช้กิ๊บหนีบเยอะเท่าไหร่ยิ่งดีมันจะได้ผมจะได้ไม่ตกลงมาร่วงลงมา เพราะไอ้ตัวนี้เป็นผม ชายเราก็ใช้กิ๊บครึ่งวงกลมแบ่งไว้เลยครับ นี่ ทำให้มันเป็นเหลี่ยมอย่างนี้ถ้าอยากให้มันนวลเราก็เอาอีกตัวหนึ่ง อย่างตัวนี้ ปรับเป็น 0.5 ต่ำสุด แล้วก็ดึงให้มันนวลอย่างนี้นะ แต่ไม่ต้องไถนอนอย่างนี้นะถ้านอนอย่างนี้มันจะบังคับปัตเตอร์เลียนยากแล้วก็ พอปรับลง3กิกแล้วก็ลากขึ้นเลยอย่างนี้เป็นเทคนิคทำให้มันนวล เห็นไหมครับ แล้วผมก็จะสวยมาก คือถ้าให้ขาวมากก็ไม่สวย ให้ลึกขาวลึกก็ขาวเกินไปก็ไม่สวย คือเราลากให้มันมีรอยนวลอย่างนี้มีรอยจรกันจรแต่งจรได้อย่างนี้ครับนี่เสร็จแล้วข้างนี้ ทีนี้เรามาดูอีกข้างหนึ่ง ดูนะครับนี่ เราก็ถอดกิ๊บข้างนี้ออก แล้วก็แบ่งอย่างนี้นี่เป็นเทคนิคของช่างอ้อนเนี่ยมัน กิ๊บโค้งครึ่งวงกลมเนี่ย ตัวหนึ่งก็ประมาณ10 บาท5 บาทครับ มันก็เหมือนกิ๊บอ่ะมันก็เหมือนเราซื้อกิ๊บอ่ะ เห็นแบ่งผมง่ายกว่ากัน ทีนี้เราก็มาดูว่า เอาปัตเตอร์เลียน ใส่เบอร์2มาแล้วก็แบ่งผมอย่างนี้อย่างที่ผมบอก ปึ๊กเนี่ย ก็ได้ฉากมัน คือในใจเรามันมี concept มี story ว่าเราจะต้องตัดแบบนี้คือใช้เบอร์2อย่างเดียวครับ ไอ้เบอร์1อย่างเดียวไถให้มันเป็นเงา เผินหน้ามันขึ้นนิดนึง ตามแนวที่เรากรีดผมไว้นี่แหละเนี่ยถ้ามันไม่สวยไม่ตรงเราก็เอาหวีกรีดอย่างนี้ แล้วเราก็ไถออกอย่างนี้ นี่ มันเป็นเทคนิคนิดๆหน่อยๆเอาไปใช้แต่ว่าเวลาใช้จริงๆด้านบนเขาไม่เอาออกเราก็ไม่ต้องไปเอาออก ด้านหลังเขาจะเอาไว้รากไทร เราก็ไปเคลียร์ปลายผมออกนิดหน่อยแล้วก็กันเล็มกันแต่ง นั่นแหละครับคือเขาเรียกว่าเหน็บในคือตัดเหน็บในคือ true block นั่นแหละ แล้วเราก็ 3 block 1 block 2 block 5 block อะไรก็ได้แล้วแต่เขาจะเอายาวเอาสั้นขนาดไหน แต่เราอันนี้เขาบอกว่า one block two block ก็คือหมายความว่าเอาเบอร์1เบอร์2เบอร์3นั่นแหละครับ ก็ทำให้ตามใจลูกค้าไปอย่างนั้นแหละ เพราะว่าเอาความถูกต้องระหว่างสองฝ่ายมาชนกัน ภาษาวัยรุ่นเรียกว่าจอยกันจอยกันจอยกันมาที่มาจอยกันนั่นแหละครับคือตัดให้มันตรงประเด็นกันแค่นั้นเอง ครับทีนี้เสร็จแล้วเราก็มาทำเหลี่ยมแบบข้างโน้น อย่างนี้ ใช้ตัวกันขอบนี่ แล้วก็ทำอย่างนี้ดูมุมเราเอาตัวนี้เป็นตัววัดอย่างนี้ก็ได้ ดูเลยครับให้ชัดๆเลยแล้วก็ดึงลงมาปึ๊บนะ ปึ๊บ อย่างนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ มันจะได้ฉาก ด้านบนนี่ก็เอาขนอ่อนออกนิดๆอย่างนี้นี่ มันก็ได้ฉากเห็นไหมครับนั่น แล้วก็ดูอย่างนี้แล้วก็ตั้งขอบอย่างนี้ตั้งขอบอย่างนี้ให้มันได้ฉากแล้วเราก็ดูอย่างนี้ว่า ทำให้มันได้เท่ากันกับฝั่งโน้นแล้วก็กึบอย่างนี้เนี่ย ทีนี้ถ้าเราจะทำโค้งเราก็ อย่างนี้ มันก็โค้งแล้วนะเห็นไหมแล้วเราก็มาไถออก เขาเรียกว่ากันเหลี่ยมโค้งด้านหน้า เปิดเหน็บใน ซึ่งเอามีดโกนมาซ้ำอีกทีหนึ่งมันก็สวยละ อย่างจอนเนี่ยมันดำไปแล้วก็เอาตัว เบอร์ 0.3 มาลากขึ้นดูนะฮะ เอา 0.3 มา ปรับลง3กิก แล้วเราก็ลากขึ้นอย่างนี้นี่ลากขึ้นอย่างนี้นะถ้าเราไถขึ้นอย่างนี้มันรู้สึกว่ามันจะยากได้มันไม่ถนัด เราก็มาลากขึ้นมันจะง่ายกว่าให้เขาเอียงไปนิดนึงอย่างนี้ พอเราปรับ3กิกแล้วมันจะนวลกลมกลืนสวยมากเลย ถ้าเขาเอียงมากเราก็จับหัวเขาเอียงดะไปนิดนึง อย่างนี้ครับผมก็ให้เคล็ดลับนิดๆหน่อยๆง่ายๆสะดวกสะดวก ซึ่งใครจะดราม่าหรือใครจะด่าหรือใครจะแช่งยังไงผมก็ขอบคุณครับที่ทำให้ผมโดนด่ามากที่สุด เป็นบางคนก็ด่าผมว่าช่างหัวควายช่างอะไรโอ้แล้วแต่เขาจะด่าไปครับเพราะผมก็ทำให้ดูอย่างดีเลยครับ บางทีก็เปิดข้างเสร็จเปิดช่างต่อไหมโอ้โหบางคนช่างบางคนมันก็เอาผมหนักเหมือนกัน แต่ก็มาทำปฏิบัติจริงนะมันก็เป็นเรื่องอย่างนี้แหละครับเรื่องง่ายๆครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยกันแล้วกัน ด้านหลังรากไทรนี่ก็อย่างนี้ เราก็เอากรรไกรซอยฟันปลาแบ่งขอบ เอาตัวกันขอบมาเนี่ยอย่างนี้วิธีทำรากไทร เนี่ย ก็โค้งตามนี้เลยครับ สำหรับคนนี้เขาให้ถ่ายนะครับเพราะว่าเขาชอบเล่น YouTube ชอบเล่น กันงา Channel วันชัย Channel ทุลักทุลีโปรโมชั่นอ.อ้อนกันงาช่างหล่อและกันงาช่างหล่อนะครับพิมพ์เลยครับใน YouTube อ่ะจะเห็นหมดเลย เป็นช่องของผมเองแต่ว่าผมประสานงานกับคุณงูดินประมูลศรี นามสกุลของนักร้องนักแต่งเพลง เขาก็เอาผมไปลงไปเล่นให้ ผมก็ตามใจเขาแหละครับพอวันชัยแชนแนลงูดินประมูลสีช่างอ้อนทุลักทุเล โปรโม บาร์เบอร์โปรโมชั่นอะไรก็ว่ากันไปตามใน YouTube เนี่ยชื่อจริงผมชื่อกันงาช่างหล่อมีบาร์โค้ดอยู่ในนั้นแหละครับพิมพ์ไปเถอะเห็นเลยแหละ กันงาช่างหล่อเนี่ยพิมพ์ไปเห็นแน่นอน อยู่ใน YouTube อะละ0887260729 โทรมาด่ามาแช่งได้ผมก็ยินดีต้อนรับทุกเมื่อทุกขณะแหละครับ ผมทำผมก็ไม่ได้คิดค่าอะไรแล้วก็ทำให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะแบ่งปันวิชาตัดผมให้คนกำลังเรียน กำลังอยากรู้อยากเห็น สำหรับคนที่เก่งแล้วก็ขอโทษด้วยว่า ถ้าตัดดีกว่านี้ได้ไหมมันมีอยู่แค่นี้คนบ้านนอกครับจะให้ผมตัดดีกว่านี้ก็มีแต่เอาทองคำมาทำปัตเตอร์เลียนแล้วก็ตัดโชว์แค่นั้นแหละครับขายทองคำมันไม่ถูกหรอก ตัดผมก็คือวิชามีแค่นี้แหละ บางคนก็ทำทุกอย่างเพื่อให้เป็นทรงนี่แหละ เมื่อมันเป็นทรงแล้วเราก็เอาตัวนี้ออก แล้วเราก็ดูว่าข้างบนนี่มันเป็นด้านบนเขาไม่เอาออกมันก็เป็น two block รากไทรก็ให้ดูเนี่ยอย่างนี้ อย่างนี้ถ้าเอาออกมากกว่านี้มันก็จะสูงไป แล้วมันก็จะเด๋อไป มันก็ไม่ใช่ทรงรากไทรแล้ว นี่แหละครับเขาเรียกว่าชื่อทรงจริงๆมันชื่อ เหน็บใน True One Box นะครับ True Box Five Box Three Box ได้หมดครับขอบคุณครับชาวเน็ตครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ นี่ดูชัดๆเลยนะครับเนี่ย ตัดเสร็จแล้วมันก็จะมีเหลี่ยม มีโค้ง มีรากไทร นี่ จะว่ายังไงก็ว่าไปจะดุยังไงก็ดุไปผมก็ทำให้ดูอย่างนี้ถ้าไม่ดีตรงไหนเราก็แต่งโดยใช้สายตาที่เรามองเห็นนี่แหละครับดูด้านข้างทั้งสองข้างคนมาตัดนี่ขอบอกตรงครับว่าชื่ออะไรครับบอกตรงชื่อเล่นก็ได้
ฟุกฟิกครับ
เป็นโสด หรือชื่ออะไร
จีฟุกฟิกครับ
ชื่ออะไรนะ
ฟุกฟิกครับ
ชื่อฟุกฟิกเบอร์โทรมีไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีใครอยากติดต่อก็มาติดกับช่างอ้อนเนี่ยฟุกฟิกครับขอบคุณครับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ